เส้นลายมือ มีอสังหาริมทรัพย์จาก มรดก จำนวนมาก สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ ขอบคุณดวงครูลายมือนี้นะคะ เป็นลายมือที่พี่หมอบีเก็บไว้นานมากกว่าเจ็ดปีแล้วนะคะ เจ้าชะตาก็ได้มาให้ดูลายมือนะคะ ภาพที่เห็นนะคะ จะเป็นเส้นที่วิ่งจากเนินอังคารสูงเข้าสู่เส้นอาทิตย์เลยนะคะ วิ่งขึ้นเป็นเส้นอาทิตย์เลยนะคะ เป็น V Victory เลย แล้วก็มีตารางตารางนะคะ เป็นช่องช่องช่องจำนวนมาก เป็นเส้นอังคารที่เหมือนซ้อนกันขึ้นไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นั่นหมายถึงเจ้าชะตาจะได้รับ สินทรัพย์หรือมรดก หรืออสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาแบบง่ายๆ หรือได้เป็นมรดกตกทอดนั่นเอง ได้มานะคะ แล้วก็มาสร้างรายได้ต่อได้จำนวนมาก เจ้าชะตาเป็นคนที่ได้รับอสังหาริมทรัพย์จากมรดก เรียกว่าหลายร้อยไร่เลยนะคะ มีที่หลายร้อยไร่เลย เราจึงเก็บภาพเป็นสถิติไว้เพื่อการศึกษาในหลักการทำนายหัตถศาสตร์ ซึ่งเส้นลายมือเหล่านี้นะคะ มักจะไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆค่ะ จะมีจุดที่สังเกตอีกจุดนะคะ บนเส้นชีวิตค่ะ จะมีไฝดำเกิดขึ้นนะคะ ถ้าวัดอายุแล้วตรงเส้นที่เกิดไฝดำขึ้นในระหว่างนั้นนะคะ เจ้าชะตาจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนในครอบครัวได้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ดวงครูสำหรับเส้นลายมือนี้ค่ะ